สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากินน้ำเต้าหู้ ใส่เม็ดแมงลักนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ใครที่อยากลด ความอ้วน ก็ใช้ได้นะคะ ระบายอย่างดีนะคะ เม็ดแมงลัก แล้วที่อีกอย่างหนึ่ง สำหรับผู้หญิงที่ 50 อัพขึ้นไปนะคะ นี่เป็นฮอร์โมนอย่างดีเลยค่ะเนี่ยช่วยได้ ที่เป็นวัยทองวัยอะไรเนี่ย อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเนี่ยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ น้ำเต้าหู้กินทุกวันได้ยิ่งดีค่ะเพื่อนๆ จะมีถั่วบางอันก็จะมีถั่วแดง ใส่ถั่วแดง แต่อันนี้ใส่เม็ดแมงลักค่ะ ใส่ถั่วแดงก็ได้ค่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มี ขนมปังสังขยานะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงที่ 50 อัพขึ้นไปหมดประจำเดือนวัยทอง อารมณ์ฉุนเฉียว โดยเฉพาะตอนสิ้นเดือน สามีไม่โอนเงินให้เนี่ยค่ะ หงุดหงิดที่สุดเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องกินน้ำเต้าหู้ เอาไว้ กินน้ำเต้าหู้ให้ใจเย็นๆค่ะเพื่อน สิ้นเดือนก็รอไปก่อนค่ะ วันที่1ที่2ที่3รอไปก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าค่ะเงิน ใจเย็นเหมือนน้ำลูกไก่ค่ะ เดี๋ยวก็เข้า เดี๋ยวคุณสามีก็โอนเข้ามาค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เม็ดแมงลัก ไก่ไข่กบไข่เขียดค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆ นี่ค่ะ เม็ดแมงลัก วันนี้มาแนวสุขภาพค่ะ กินได้ทุกคนนะคะ น้ำเต้าหู้ กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ อิ่มท้องเลยค่ะเพื่อน วันนี้เจอกันคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปนี้ ไม่ค่อยมีสาระค่ะ แต่มีประโยชน์นะคะ อิ่มท้องค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะเพื่อน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ